สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนใช้ Panel นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เราเปิดบูขึ้นมาก่อน แล้วก็เปิดโปรแกรม Panel ครับ แล้วก็เอาคีย์ที่สั่งซื้อในเว็บมาใส่ในช่องนี้นะครับ คีย์สามารถสั่งซื้อได้ในเว็บครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บแล้วก็ลิงก์ Discord เอาไว้ดาวน์โหลดโปรแกรม Panel ไว้ให้ครับ
นี่ครับพอเข้ามาแล้วก็จะมีให้โหลดโปรแกรม Panel นะครับ แล้วก็ให้โหลดตัว Free Fire เอ พี เค ไปด้วยนะครับ โหลดตัว Free Fire เอ พี เค เสร็จแล้วให้ลากเข้าบูนะครับ บูที่เราจะใช้กับ Panel นะครับ
พอเราใส่คีย์เสร็จแล้วก็ให้กด Inject Panel นะครับ อันนี้ปุ่มก็ตั้งตั้งตามผมด้วยเลยครับ จะได้ไม่งง ไอ้สไนนี่อย่าเพิ่งเปิดใช้นะครับยังผมยังไม่ได้แก้ไข มันจะมีอาการหน่วงอยู่ เปิดเสร็จอันนี้ผมจะใช้คู่บายพาส เปิดบายพาสขึ้นมา ถ้าหายไปไหน ถ้าโปรแกรม Panel หายไปก็เอาเมาส์มาชี้อย่างเงี้ยครับ มันจะอยู่อย่างนี้ อันนี้ผมจะมาใช้กับบายพาสให้ดูครับ สามารถใช้ได้บน พี หกสี่ และ เอ็น สามสอง ครับ Panel ตัวนี้ อันนี้ครับจะเป็น พี หกสี่ สังเกตได้ อันนี้ก็ต้องล็อกเอาท์ออก แล้วก็ล็อกอินใหม่ นี่ครับ บายพาสก็จะติดแล้ว ต่อไปก็เป็นการเปิดโปรมองครับ โปรมองก็ให้เรามาที่ตั้งค่าครับ แล้วมาที่ขั้นสูง แล้วก็ให้ให้เปิดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ inject อี เอส พี อันนี้จะเป็นเปิดโปรมองนะครับ แล้วก็รอประมาณสิบวิ อันนี้ขึ้นมาแล้วครับ แล้วให้เรามาดูเลขท้ายตรงนี้ครับ เลขท้ายสี่ตัว นี่ครับ ของผมก็จะเป็นห้าห้าห้า ผมก็จะใส่ห้าห้า ผมจะกด แล้วเดี๋ยวรอตรงนี้ให้มันเปลี่ยนคำครับ รอประมาณสิบวิครับ อันนี้เปลี่ยนแล้ว สังเกตครับ มันจะเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วรอประมาณนี้เลยครับ ผมลองกดให้ดู อันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ผมเล่นไป นี่คือประวัติที่ผมเล่นครับ นี่คือเล่นไป ที่ใช้เทสไป ยี่สิบสามบูย่า อันนี้ก็ยังปกติดีอยู่ นี่วันที่หกแล้วก็ยังปกติอยู่ ไอ้ อี เอส พี นี้ให้เราไป ให้เราไปเปิดในเกมเท่านั้นครับ เวลาเข้าเข้าเกมแล้วให้เราเลือกเปิดได้นะครับ นี่ผมก็จะเปิดให้ดู
Young Tatsuya knows how to get things done.
ฉันรวย
ส่วนการเรียกโปรแกรมให้เรากด เอ ฟ เจ็ด
I trained myself for this on Bermuda.
หรือเอฟ แปด อันนี้ จะเป็นการเปิด
I will ensure
ไปตรงนั้น
name lives on.
เปิดดูถั่วนะครับ กด เอฟ เจ็ด เอฟ แปด เป็นการเปิดดูถั่ว นี่ครับ กด เอฟ เจ็ด มันก็จะขึ้น แล้วให้กด เอฟ เจ็ด แล้วกด เอฟ แปด เข้ามา แล้วก็จะมีอาการหน่วงครับ มันจะหน่วงหน่วงประมาณสามวิครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดดูถั่วนะครับ นี่ครับ แล้วทุกครั้งที่เริ่มเกมใหม่ก็ให้กด เอฟ เจ็ด แล้วก็ เอฟ แปด นะครับ ตัว Aimbot ล็อกหัวก็จะติดขึ้นมา สามารถใช้ได้บน พี หกสี่ และ เอ็น สามสอง ครับ ถ้าจบเกมอย่างนี้ไม่ต้องไปกดก็ได้ครับ เอฟ เจ็ด เอฟ แปด รอเริ่มเกมใหม่อย่างเดียวค่อยกด เอฟ เจ็ด กับ เอฟ แปด ถ้าหาหาโปรแกรมไม่เจอก็อันนี้มันจะหายไปนะครับ ถ้าเรากด F งั้นเรากด เอฟ เจ็ด โปรแกรมมันจะขึ้นมา นี่เดี๋ยวผมลองให้ดู อ่าตอนถ้าหาโปรแกรมไม่เจอลองกด เอฟ แปด โปรแกรมจะขึ้นมา ไม่ล็อกตัวได้ไม่ผ่านครับผมรอกันตรงไหน ที่อาจจะยาวหน่อยให้ดู รู้แล้ว ได้ไหม ของอยู่นี่